258
เอารุ่นดูจ้าเพราะว่าเห็น 58 หลาย
ต่อไปเป็นการเสี่ยงทายผลการออกรางวัลงวดวันที่ 1 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 รางวัลที่
เปิดเชียงเสียงฟ้อน
ป้า
1 077 258 077
ป้า
อีพ่อไงพ่อจะฟ้อนจินดาว่าไปรับ
ผู้ส่ง
พี่น้องทุกคนของจินดาสิบ่ได้ก่อนผมทิมเลยพี่น้อง เข้าล้านเลยค่ะ
กับยอดกฐินเจ้าที่เจ้ายังว่าอยู่
ยอดกฐินแมนยอดกฐินอยู่วัดป่าโพแสงธรรม258แม่นบ่
ค่ะ ตรงตรง
แม่นตรงๆเลยพี่น้อง
แล้วก็
เตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ๊จินดารวยผู้เดียวครับ
พี่น้องทุกคนรวยเบิดค่ะเพราะว่าบ่นให้เบิดทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ปู่ก็บอกว่าให้ไปสวดมนต์อยู่ข้ามซน
เอาแค้นเอาพินได้ล่ะ
ผู้ใดซื้อน้ำเจ๊จินดาได้หมดเด้อ
แม่นค่ะพี่น้อง
เอาค่ะเต้นเต้นเต้
สวด พี่น้อง
เจ๊จินดาเยอะนะครับ เจ๊จินดาถูก
แม่น
แต่ก็ได้คือเก่า
แต่ก็ได้คือเก่า
เสียดล้านถูก
แม่นค่ะ
900,000นะครับ
ตอนนี้เจ๊จินดาท่านได้รุ่นท่านได้ตรวจลอตเตอรี่เลยค่ะเพราะว่า5885 หลาย
อาสาธุเด้อปู่เมตตาลูกเมตตาหลานมือนี่ลูกหลานสิฟ้อนบ่รับบ่แค้นให้เด้อค่ะเด้อ
เอาแค่นี้ก็นะครับเด้อเดี๋ยวจะเช็คให้นะครับ
อุ้ยคุณน่ะค่ะ
พี่น้อง
เพิ่นใส่สุดแดงมารับทรัพย์
ปู่เฮาเมตตาเฮาอีหลีพี่น้อง
อ้าวฟ้อนยา
ฟ้อนให้ปู่นะพี่น้องเด้
ยาน้ำเจ๊จินดาเนี่ย
อ ได้เต็มเต็มพี่น้อง ก็ยังบอกว่าผู้ใดเบิ่งคลิปเจ๊จินดา สมกับเจ๊จินดาไปสวดมนต์ ปู่สั่งให้เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิดโกนหัวกะโกน แม่น
ฉันได้แปดเมื่อ บ้าน
แม่นแปดเบิดบ้านอยู่บ่ได้สิซื้อให้มันเหลือแต่เสือกับเกิบใส่ว่าซั่นพี่น้อง เมตตาลูกเมตตาหลานอีหลี
ได้ยินแต่เสียงอยู่ในรถเจ๊จินดาเถือกแรกเนี่ย
นักข่าวประจำวงดอกนั่น น่าสิหูก้อนหมู่นะอยู่หุ่นหุ่นผู้หูก้อนหมู่ อยู่หน้ารถ
มวนมาพี่น้อง58ออกอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวมาแรงอย่าโทรมานะพี่น้องสิฝัน
เพราะว่าเจ๊จินดาเราเอาตองวด
แม่นคันฝันตั้งวัดแล้วมัน
มือแรงห้ามรบกวน
ห้ามรบกวนเลยฝัน
เจ๊จินดาสิฟัน
แม่นสิฝันครับพี่น้อง ออกคักออกแน่เห็นบ่เดี๋ยวมื้อแรงพอป้าหันไป
ฉันเอา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
แห้งคัก เป้เลย258น่ะ ยอดผ้าป่าวัดโพธิ์แสงธรรม ไป คือไป ที่เป็นทหารรอเก็บเงิน อย่าโดน เอาศูนย์ไปซื้อน้ำแน่ได้อยู่นี่ เขาไม่ได้ซื้อน้ำเจ้า เขาไม่ได้ซื้อ เออ เขาไม่ได้ซื้อเลขหลายตัว เขาบ่มีทรัพย์
ยัง
มาเด้อปู่เอ้ย ลูกฟ้อนหมอลำหมอแคนให้แล้ว ลูกสิไปเฮ็ดตามวาจา บ่ได้ยากเลย
แล้วเขาแล้วน้ำกะปีด
อาปีดหยังไปยังไป
ชะ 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 ปาด เจ๊จินดาเต็มๆ พี่น้องเอ้ย เต็มๆ เจ๊จินดา เลขของเจ๊จินดา วัดต้องวัดครับ 058 แตกมาแน่นอนครับ มั่นใจ
รวยค่ะ รวยพี่น้อง ดีใจแฮง จะได้ปลูกลงข้างล่างแล้วให้พี่น้องปู่เมตตาเฮา ขอเองซื้อเอง ปู่เมตตาค่ะ
มื้อแลงฝันต่องวดเลยเนาะ
มื้อแลงฝันต่องวดค่ะ
มาเลยค่ะ หนูบอกกัน นั่น เดี๋ยวจ่าย เดี๋ยวจ่ายให้
เห็นบ่ ข่อยบอกว่าข่อยเป็นอีหยัง มันนี่ข่อยคือม่วนแท้
ฝันได้ทั้งครอบครัวเลยนะ ครอบครัวเจ๊จินดา
โอ้ย เจ้าของถืกสามตัว
โอ้ย ถืกสามตัว
ของตาพ่อ
มาฟ้อนเด้อ มาฟ้อนเด้อ
5 บาท 5 บาท ยายน้อย
โอ้ย เอาเบิด 5 บาท
82 ครับ
อันเลขสามตัวบ่ เออ ก็ยังดี
พี่น้องเอ้ย รวยกันนะพี่น้อง
อันนี้สามตัว ตัวเจ๊ก็พ่อถืกสามตัว 258
หนูถูกสามตัว หนูซื้อ 058 เพิ่นสั่งให้หนูซื้อ ศูนย์ บ่ได้ยอดกฐินหนูไปเฮ็ดวัดป่าโพธิ์แสงธรรมอะพี่น้อง จำได้ว่าเอฟซีคนใดที่โอนเงินมาหาเจ๊จินดาที่ซอยอ่ะ เฮ็ดบุญเนาะค่ะเนาะ ยอดกฐินน่ะ 258
แม่นางพารวยถืกเลขสามตัวเด้อค่ะพี่น้องเอฟซี แม่นางพารวย เจ๊จินดาถูกสองตัวค่ะ
สามตัวซื้อ 058 พี่น้อง
ค่ะ รวย ไปเลยค่ะ
จากปู่ธุดงค์ครับปู่ธุดงค์ครับ58
แม่น้อยพารวยก็ถือสามตัวเด้อค่ะ
ก็สิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะข่อยบ่ได้ซื้ออั่นข่อยซื้อสวนเนาะข่อยฝันเห็นสวน
มันเป็นอะไรลูก
ก็งวดใหม่ค่ะว่าซั่น
เนาะค่ะเนาะ จินดาได้ สวัสดีนะคะ FC ทุกคนเนาะค่ะเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปเจจินดาแล้วสิได้ฮู้ว่าเจจินดาไปขอพรปู่ให้ลูกหลานปู่สุขูสุคน ให้เพิ่นเบิดทุกข์เบิดยาก ให้ปู่ย่าเมตตาลูกหลานให้ออก5885ไม่ฉะนั้นแล้วก็ได้บนปู่ไว้ มืออื่นในวันที่2เนาะค่ะเนาะ เจจินดา ก็สิได้ไปวัดบุญมาวาด
บุญมาวาดอยู่ไส
อยู่ใสจ้า
อยู่คำสนดค่ะ เพราะว่าเพิ่นปริวาสวัดอยู่หันพระ100 องค์ แล้วก็แม่ซี่100 คน
อืม
ซี่ไปเฮ็ดน้ำผลไม้ แล้วก็ได้ไปบนปู่ไว้เพราะว่าอาหารมันมีพญานาคสี่ตระกูล ได้ไปย่างอ้อมก้อนเลขสีออกนี่ค่ะ
ค่ะ
สาธุเด้อพญานาคสี่ตระกูล ให้เลขออก5885ลูกหลานปู่กำลังต้องการความช่วยเหลือจากปู่เพิ่นกำลังความมีความทุกข์ คันออกตัวนี้แล้วเจ๊จินดานี่สิไปเฮ็ดบุญ คือ
เอาเสียงลงก่อนเสียงลงก่อน
น้ำผลไม้เนาะถวายพระเนาะ
จ้า
100 องค์ แล้วก็มีนุ่มพร้อมแล้วก็ขนมปังได้สั่งเพิ่นไว้เบิดแล้วเพราะว่าปู่บอกว่ามึงถือกแน่นอน เพราะว่าได้โกนหัวพร้อมค่ะ
อืม
เมื่อวันเมื่อก่อนนี่ปู่บอกว่า มีคนมาในเฮือนหลายๆ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเอา
ครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
ขานเงินนะคะ เอาขานเงินน่ะมาตรงเอาผมเจดานี่ค่ะ
จ้า
เพิ่นเอามาตรงเอาผม
ดาบ่จ้า
ขอเลขบัญชีเนาะค่ะเนาะจดเอาเนาะค่ะเนาะโซ่บ่ได้ค่ะ
อ่ะ จดเลย
ค่ะอาจด
จดเลย
จดเลยค่ะ
ค่ะจด
นะคะ
จดเลยค่ะ
ฟัง
ธนาคารกสิกรค่ะ 046 ค่ะ 170 8471 ค่ะ
ย้ำค่ะ
ธนาคารกสิกรค่ะ 046 170 8471 ค่ะพี่น้อง
ชื่อ
ค่ะ
ชื่อนายพรชัยขุนทุ่มเป็นเสื่อน
บัน สามี
สามี
สามีค่ะพี่น้องสิบอกว่า <laughs> ลูกชาย
ก่อนใจเลยครับ ฟังเอาด้วยครับท่านผู้ชม
เพิ่นกินเด็กเพิ่นกินเด็ก
และค่ะพี่น้อง ลูกชายไงค่ะพี่น้องผู้เซ็ตรถจะทั้งผู้ค่ะ
โอ้ยตาย
เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง